สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบน Report ค่ะ ภารกิจที่สำคัญของทัพเรือภาคที่ หนึ่ง นั่นก็คือการจัดกำลังทางเรือทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ที่รับผิดชอบนั่นเองค่ะ กำลังทางเรือที่ว่านี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย เรือรบ อากาศยาน อากาศยานไร้คนขับ กำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และกำลังนาวิกโยธินค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะได้ตามไปดูการปฏิบัติงานในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน และพื้นที่ที่มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอาณาเขตทางทะเลด้วยค่ะ และยังมีอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญก็คือการที่ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพล และส่งมอบกำลังใจให้กับกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะ
อยากจะ แจ้งให้พวกเราได้รับทราบ ถึง วัตถุประสงค์สำคัญในการตรวจความพร้อมในครั้งนี้ นั่นก็คือเพื่อเป็นการ ดำรงความพร้อม ของกำลังทางเรือในทัพเรือภาคที่หนึ่ง นะครับ ในโอกาสที่มี การจัดแผนลาดตระเวน ตามแผนต่างๆนะครับซึ่งเรามีภารกิจหน้าที่ทั้งในเรื่องของการป้องกันและรักษาอธิปไตย
เตรียมยิงสนับสนุนฝั่งตามคำขอบัญชีเป้าหมายแปดศูนย์สอง
ความสำคัญอยู่ที่ผู้ตรวจกระสุนตก
ห้าสิบลบสองห้าศูนย์
สิบเพิ่มสองร้อย ในส่วนรับทราบยิงนัดที่สี่ห้าหก ต่อเลยครับ
สามสี่ห้าหก
อ่า
การรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนนะครับ
เข้ามาก็บูรณาการการฝึก ในการทบทวนในเรื่องของการปฏิบัติการทางเรือกับกับทั้ง ยู เอ วี ซึ่งเราก็ถือโอกาสเอา ยู เอ วี มาฝึกด้วย แล้วก็ในส่วนของนปก.ซึ่งเป็นกำลังอยู่ในพื้นที่รวมถึงเรือในมชดทัพหนึ่งด้วยนะอันนี้คืออันนี้คือวัตถุประสงค์ หลักที่ที่คณะของทัพเรือภาคหนึ่งมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ถือโอกาสขึ้นมาเยี่ยมให้กำลังใจในส่วนของนปก.ซึ่งเป็นหน่วยที่ปฏิบัติงานในในส่วนของขึ้นทางยุทธการกับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะครับ
ว่าที่เรือตรีณัฐสิทธิ์ กันทรักษ์
ในครั้งนี้เราได้จัดอากาศยานไร้คนขับแบ็กแจ็คซึ่งเป็นกำลังในส่วนของกองเรือปฏิบัติการของทัพเรือภาคที่หนึ่งปฏิบัติการในลักษณะของการปฏิบัติการร่วมระหว่างเรือกับ อากาศยานซึ่ง ผลจากการตรวจสอบความพร้อมในวันนี้ก็มั่นใจได้ว่า กำลังที่เราปฏิบัติงาน อยู่ในพื้นที่ ของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดซึ่งในส่วนของกำลังทางเรือก็คือหมู่เรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่หนึ่งและกำลังของทัพเรือภาคที่หนึ่งดำรงความพร้อมแล้วก็บูรณาการในเรื่องของการปฏิบัติงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี เป็นโอกาสอันดีนะครับที่พวกเราได้ มาปฏิบัติราชการในพื้นที่ ชายแดนนะซึ่งถือได้ว่า เป็นกำลังส่วนที่ต้องมีความพร้อมสูงสุด ของกองทัพเรือเมื่อต้องออกเรือไป
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการทำหน้าที่ของกำลังรบที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่หนึ่งซึ่งต่างตั้งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของกำลังทางเรือ และกำลังพลของทัพเรือภาคที่หนึ่งทุกนายก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติของเราคนไทยทุกคนค่ะซึ่งเรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบนในตอนนี้นอกจากจะเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงหน้าที่การทำงานของพวกเราแล้วก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนช่วยส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่กับเรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบนรีพอร์ตสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ